สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด บิ๊กช้าง แจงงบเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า วงเงิน เจ็ดพันสามร้อยแปด ล้านบาท ไม่ใช่ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้าน ย้ำ กองทัพอากาศจำเป็นต้องซื้อ เหตุเครื่องเก่าปลดประจำการ บางเครื่องใช้งานนาน สี่สิบเอ็ด ปี เวลา สิบเก้านาฬิกา วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รัฐสภา พลเอกชาญชัยช้างมงคล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ชี้แจงถึงงบประมาณกระทรวงกลาโหม ในการจัดหายุทโธปกรณ์ของกองทัพ โดยเฉพาะการจัดซื้อเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ว่าเรื่องการจัดหาเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า ยืนยันว่ากระทรวงกลาโหมมีความจำเป็นที่จะจัดหาเข้ามา เพราะมีภารกิจสำคัญป้องกันประเทศเพื่อรักษาอธิปไตย ซึ่งเป็นภารกิจของกองทัพอากาศที่สำคัญ แม้ปัจจุบันจะมีอยู่หลายแบบแต่ถูกจำกัดและเครื่องบินที่มีขีดความสามารถบางเครื่องใช้งานมาเป็นเวลานานถึง สี่สิบเอ็ด ปี เฉลี่ยที่มีอยู่ใช้ปฏิบัติภารกิจมาแล้วถึง ยี่สิบแปด ปี ซึ่งจำเป็นต้องทยอยปลดประจำการ เนื่องจากไม่สามารถหาชิ้นส่วนอะไหล่เข้ามาทดแทน หรือซ่อมบำรุงได้ไม่คุ้มค่า จึงปลดประจำการไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้กองทัพอากาศมีเครื่องบินสกัดกั้นโจมตีอยู่ในระดับไม่เพียงพอต่อการปฏิบัติภารกิจ อาจเป็นความเสี่ยงในการป้องกันประเทศได้ กองทัพอากาศจึงจำเป็นต้องจัดหาขึ้นมาทดแทน การจัดหาเครื่องบินสกัดกั้นโจมตี ไม่ใช่ว่าจะจัดหาได้เลย เพราะต้องมีการดำเนินการ โดยใช้เวลาประมาณ สาม ปี จึงจะได้เครื่องบิน รวมถึงต้องฝึกกำลังพลและนักบิน ให้พร้อมใช้เป็นเวลา หนึ่ง ปี ซึ่งกองทัพอากาศมีการวางแผนตามระยะตามกรอบงบประมาณที่มีอยู่ ส่วนที่บอกว่าใช้งบ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทข้อเท็จจริงแล้ว ภาพรวมใช้ เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท โดยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะใช้ เจ็ดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท พลเอกชาญชัยกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ